หอมขจรฟาร์มปลูกมะเขือเทศพันธุ์อะไรคะผู้จัดการ
ก็ ณตอนนี้มี2พันธุ์ครับก็มีพันธุ์สวิตโกกับพันธุ์โซลาริโนครับเป็นพันธุ์การค้าทั้งคู่เลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะพันธุ์ที่เราเห็นอยู่นี้คือพันธุ์อะไรคะ
พันธุ์สวิตโกครับ
อืม
ก็เป็นมะเขือเทศเชอรี่ที่ลูกค่อนข้างใหญ่เวลาเขาเลี้ยงช่อหนึ่งก็จะไว้ประมาณสัก8ผลครับลูกก็จะเป็นรักบี้หน่อย
อืม อา ค่ะ
กลมๆหน่อย
เขามีรสชาติแตกต่างจากพันธุ์อื่นๆยังไงอะคะ
ถ้าพันธุ์สวิตโกนี่คือรสชาติค่อนข้างมีรสชาติหวานครับก็คืออยู่ที่
ค่ะ
Brix อยู่ประมาณ10-12 Brix ครับแล้วก็เหมาะกับทานสดครับ
อื ม อืม
แต่ว่าความกรอบจะสู้กับพันธุ์โซลาริโนไม่ได้
อาค่ะ
พันธุ์โซลาริโนนี่คือจะมีความกรอบกว่าแล้วก็มีความหวานกว่า
อา แปลว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อไปก็คือนิยมไปทานสด
ใช่ครับส่วนมากทานสด
ค่ะแล้วถ้าเอาไปทำสลัดล่ะคะ
ใช้ทำได้ครับแต่ว่ารสชาติจะไม่ค่อยกลมกล่อมเท่าไรเพราะว่ามะเขือเทศเชอรี่ที่เขาไปทำผักสลัดเนี่ยรสชาติมันจะออก
อืม
เปรี้ยวนิดหนึ่งเพื่อที่จะตัดกับสลัดแต่พันธุ์นี้มันจะแบบค่อนข้างมีรสชาติหวานเพราะฉะนั้นก็จะเน้นทานสด
อา ค่ะ อาแปลว่าเขาเด่นที่ทานสดค่ะหอมขจรฟาร์มขายกิโลละเท่าไรคะเนี่ย
ใช่ครับเน้นทานสด ก็ณปัจจุบันขายกิโลละ200บาทครับแต่ว่าแยกขายเป็นกล่องกล่องครึ่งโลกล่องละ100บาทครับผม
ค่ะ อืมปกติแล้ววางขายที่ไหนอะคะ
ก็ส่วนมากจะจองในเพจกับขายในที่โฮมเบเกอรี่กับอตกครับ
อืม ค่ะ
โฮมเบเกอรี่อตกครับ
ผลตอบรับของลูกค้าเป็นไงบ้างคะ
ก็ค่อนข้างดีนะครับก็คือไม่ทันเขาเรียกอะไรไม่ทันกับ
อืม
ออร์เดอร์ที
อื่ ม
สั่งเข้ามาครับผม
อืมค่ะ